ว่าเลขเขา
แต่ว่าก็เว้าสู่ไอ้ผู้เพิ่นซื้อไว้ให้แล้วเดี๋ยวเพิ่นว่าโอ้เลขมันเข้าแล้วซั่นนี่เพิ่นก็ว่าจังซี่
เขาบ่ ค่ะ
แต่ว่าเข้าแท้น่ะคัน
อืม
เขาแท้
ฝันว่าฆ่าคนตายนี่ว่าซั่น
ได้
เลขเข้ามาแล้วนี่ต่อกันนี่นี่งวดที่สี่ครับ
สี่
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของช่างบันนะฮะครับตอนแรกว่าจะมาวันสุดท้ายนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยช่างบันบอกว่าฝันดีนะครับผมครับโอ้ทางช่องก็อดใจไม่ไหวก็ต้องได้รีบมานะฮะคือช่างบันได้เรียกทางช่องมาด่วนนะครับผมบอกว่าเมื่อคืนนะฝันฝันดีมากๆเลยนะฮะครับตอนแรกว่าจะมานู่นแหละครับวันที่สิบหกเช้านู่นแหละครับหรือวันที่สิบห้านะครับเนาะแต่โอ้ไม่ไหวจริงๆต้องได้มาก่อนนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะแนวทางของช่างบันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีช่างบันครับพี่น้อง
สวัสดีค่
เอฟซี
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ตามหา
น้ำขัดน้ำแน่แหละ
เยอะเลย
เอฟซี นำหลายอยู่เด้อันสร้างอิหยังก่อเฮ็ดสีรถบ่ค่ะ
ครับผม ช่างบัน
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 ครับ
เฮ็ด
เอฟซี ถามหาหลายหลายพี่น้อง
ครับ
อันนี้ อันนี้ละเขาเรียกว่าเลขเขาเนี่ยเลขแต่ว่าอยู่ในป่าแต่ว่าดังหอดบดตำบล
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าแต่ว่าดังไปหอดตำบล
ก็ตัวยืนยันตัวเก่าแหละครับยังบ่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าผู้เพิ่นก็ยังบ่มาบอกใหม่เนาะ
ตัวเก้านี่ย้ำอีกแน่ค่ะ ตัวใดก็ค่ะ
ตัวเก่านี่สองศูนย์หนึ่งแปด
สองศูนย์หนึ่งแปด
ครับ
สองศูนย์
แล้วก็สี่หก
สี่หก
ครับ
สองศูนย์หนึ่งแปดสี่หก
ครับผม
โอ้คือว่าฝัน
เพิ่มเติมคือความฝัน
ฝันฝันเพิ่มเติมอีกก็
หลังหลังจากปล่อยเลขไปแล้วก็ฝัน
ครับ ฝัน
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าไอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
มานี่ไปเพิ่นเฮ็ดนำเขาบ่ได้ดอกงานน่ะ
ค่ะ
เขาละให้หลายเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เลยพลั้งมือไปฆ่าเขาตายสองคนเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ฆ่าผู้ชายสองคนตาย
ได้ยิงเขาเลยบ่ค่ะ
บ่เอาไม้ฟาดเขาสุด
ไม่ฟาดเลย
ครับไม้ฟาดเขาสสองคนผู้หนึงเป็นกระเทยดอกแต่ผู้ผู้หนึงเป็นผู้ชาย
อืม
ก็ถือว่าเป็นผู้ชายทั้งสองเนาะ
นี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็บ่รู้ว่าจะตีจังไดเพราะว่าเขาบ่เคยตี
เอามาให้ตี
ครับ
มันเข้าแล้วเลขเนาะ
ก็ฝันว่าฆ่าเขาตายละสองคน
ถือเต็มเต็มเลย
ครับแล้วก็บินกลับมาเมืองไทยเขาหนี
โอ
หนีคดี้เขา
ออกตัวกลับคันได้บินกลับ
อืม
อ่าบินกลับมา
มานี่คันได้กลับมานี่แสดงว่าออกตัวกลับ
ครับ
กลับไว้พร้อม
โอ้
กลับไปพร้อม
อืม
บินบินกลับมาเมืองไทยเขาก็แต่แต่ว่าตอนแรกบินไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนำเขา
แมน
ครับผม
ไปมันเป็นเป็นงานเกษตรมันบ่เจ้าของบ่เคยเฮ็ดนะ
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดนำเขาบ่ได้
อืม
เขาจมหลายก็เลยพลั้งมือฆ่าเขาตายซะ
โอ
อืม้
ตื่นเช้ามาบีบคอเมียตลออยู่บ่เนี่ย
<laughs>
โอ้
ก็ก็มีเปลี่ยนแปลงแต่ความฝันนี่แหละครับเท่านี้แหละ
แต่
แสดงว่าเรียกเขาแล้ว
เนาะคิดว่าจังไดค่ะคิดว่าเลขเขาเขาบ่
แต่ว่าก็เว้าสู่ไอ้ผู้เพิ่นซื้อไว้ให้แล้วเดี๋ยวเพิ่นว่าโอ้เลขมันเข้าแล้วซั่นนี่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าเข้าแท้ละคัน
อืม
เขาแท้
ฝันว่าฆ่าคนตายนี่ว่าซั่น
ได้ตีเขาเด้
ครับ
เนี่ยก็สองศูนย์เนี่ยก็
สองศูนย์หนึ่งแปดสี่หกครับ
สองศูนย์หนึ่งแปดแล้วก็สี่หก
ครับผม
ครับ
อืมเขาเขามาแล้วจักงวดค่ะเนี่ย
เลขเข้ามาแล้วนี่ต่อกันนี่นี่งวดที่สี่ครับ
สี่งวด
อื
ขอพระท่านหลายเลยพี่น้องแต่ว่า
ม
เออ
ดังไกล
โอ้ฝัน
ครับ
แต่ว่าก่อนน่ะนี่น่ะมันมันมันเคยเว้นระยะอยู่งวดหนึ่งก่อน
คิวเนาะ
อืม
จนจะเป็นงวดที่ห้างวดนี้นะ
ครับ
ที่เข้านะ
อืม
งวดที่ห้า
เอองวดงวดงวดนี่นะงวดที่ห้า
อืม
ครับ
แต่ว่าเข้ามาแล้วสี่งวด
โอ
อืม้
ครับผม
เขามาแล้วสี่งวด
ครับ
สิ่งว่านี่แสดงมิจะเน้นๆนะเพราะว่าอัน
ครับ
เลขไม่หลายตัว
แม่นแถวบ้านนี่เขาใส่เอาใส่เอาเนาะ
ครับเลขว่าอะไร
โอ้โหแถวบ้านนี่คือต้องมาขอแนวทางจากช่างบัน
ครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็ถามอยู่ว่าสิให้ซื้อกันตัวใดโอ้มันก็บ่รู้แหล้วผมบ่เป็นนัก
อืม อืม
แสดงปานนั้นเนาะ
อ๋
<laughs> มีแต่ความ
<laughs>
อ
ฝันฝันได้เป็นตัวแล้วก็คือบอกเป็นตัวโลด
อืม
คือผู้ฝันหนีบ่ซื้อ
ครับผู้ฝันนี่บ่ซื้อบ่ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าซื้อมันก็ไปขัดลาภผู้อื่นซื่อๆเด้
อืม
ให้เพิ่นกลับเอาซะเนาะ
โอ้
ครับ
เอาไม่ตีคนตาย
ครับ
สองคน
สองคน ตอนแรกก็บินไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเขาวันนี้ก็บินกลับมา
เลขสองศูนย์เขาแล้วนี่เนาะ
มีคดี
อืม
อืม
มันบอก
ตี
มีสองศูนย์บ่
ตี
นี่
ครับมีสองศูนย์
ตีสอง ตายสองคนเนี่ย
อืม
ครับ
เลขเลขเพิ่นปล่อยมามี
มีสองศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่หก
สองศูนย์
สองศูนย์หนึ่งแปดสี่หกเอามันก็สองศูนย์ว่าแม่นเพิ่นย้ำบ่ค่ะน่ะ
จังว่าหรือแม่นเพิ่
เออ
อืม
นมาย้ำตัวนี้ให้จังได๋
มาย้ำสองศูนย์แล้วเนาะ
โอ
แม่นเพ้ราะว่าเลขสามตัวเนาะเพิ่นมาย้ำตัวเดียวนะ
ครับ
แม่นย้ำสองศูนย์
แต่ว่ากันติดไว้บ่สุดตัวหรอวะ
ก็ก็ผู้ใดมักตีก็ตีเบิ่งความฝันว่ามันสิเป็นตัวใด
อืม
มักตัวใดก็ซื้อเอาตีได้นะ
อืม ครับ
แต่ผมบ่ตีดอกผมตีบ่เป็น
เนี่ย เนี่ยเมียเพิ่นไปซื้อของไปเซาอยู่ร้านค้า
จ้า
ตายแล้วพยาบาลขาคนตายแล้วแล้ววะ
โอ
อืม้
แฟนเพิ่นน่ะ
แม่นเอ้าพยาบาลไปขาเขาอยู่ไสซั่นดอกแล้วบอกสู่ฟังตื่นเช้ามาว่าซั่น
เออฝัน
อืม
โอ้ย
<laughs> เป็นความฝัน
เป็นความฝัน
เออ
เออถือว่าเลขเข้าแล้วนะครับเนาะ
อืมแสดงว่าเลขเขาแล้วกันฝันจังสี่เนาะค่ะเนาะ
เมียเสด็จไปร้านค้าพุ่นพี่น้อง
อืมต้องดีใจ
อืม
ตายแล้วพยาบาลขาคนตายแล้วแล้ววะ
ครับ
เขาละละแล้ววะ
งวดนี้งวดที่สี่นะครับเนาะ
ครับวันนี้งวดที่สี่
ค่ะเลขเขาแล้วว่าสั่น
อืม
ครับ
อืมอันนี้คือฝันเด้อค่ะที่ว่าค่ะคนตายนี่เป็นความฝัน
ที่ปล่อยออกมานี่งวดที่ห้าแต่ว่ามันเข้ามาแล้วสี่งวดเลย
ครับงวดนี้งวดที่ห้าเข้ามาแล้วสี่งวด
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
แสดงว่าปู่มามาย้ำความฝันให้เพิ่นพี่น้อง
ครับ
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็
เพราะว่าเลขมันบ่หลายตัวงวดที่แรกมันได้มันเลขได้เลขสามตัวมา
เก็บกระดาษนะเก็บกระดาษ
เห็นปะ
ครับ
ได้เลขสามตัวมาหกเก้าเจ็ดก็ออกตัวหลังแต่บ่ออกสามตัวดอก วันนี้งวดงวดที่ที่สองหันเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเอ้ยหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดแล้วก็มางวดห้าสามห้าสามหันก็ได้ห้าสามกับหกหก
อืม
งวดนั้นนะ
ครับ
วันนี้งวดงวดวังกี้หันแล้วก็แปดศูนย์
ครับ
แล้วก็มาได้หลังมือออกเลขออกหันหลังออกรายการไปแล้วหันมาได้ตัวใหม่อีก
ครับ วันสุดท้าย
อืม
ครับเมื่อสุดท้ายมาได้ตัวใหม่ตัวตัวเลขสิบสี่
สิบสี่
ครับผม
ครับทีมออกงวดวังกี้หัน
อืมคือมือมือสุดท้ายนี่หมายถึงมือเลขออกเลยบ่
อืม
ครับ
ค่ะ
ก่อนมือเลขออก
ก้อนมือเลขออกมือหนึ่ง
มือหนึ่ง
โอ
มาฝันย้ำก้ลางคืนนะ
โอ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
้
ครับ
ก่อนมือเลขออกมือหนึ่ง
เอาวันที่สิบหกเช้าเราจะได้มาตามอีกรอบหนึ่งแล้วครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
ดังไก่กัน
ก็
ว่าดังไก่
งวดสิบสี่หันก็เข้าตัวหนึ่งมันจะเข้างวดงวดละตัว
ครับ
อืม
ได้เลขได้บ่บ่หลายตัว
อืม
เลขสองศูนย์นี่เข้าแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า
กับเนาะ
ในความฝันเนี่ย
คนตายก็ต้องเป็นศูนย์
อืม
ตายสองคนก็ต้องสองศูนย์
ครับ
กูมาย้ำให้แล้วล่ะ
เอาพี่น้องก็ตีซอยกัน
นอกจากกี่ตีไปเป็นว่าตายที่ผู้ชายสองคนแม่นบ่
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าถ้าให้ผมตีเนาะผมก็ตีตีไปได้ห้าสองศูนย์ไปที่
ค่ะ
ห้า
นะ
ห้าสองศูนย์อ
สองศูนย์
ครับ
อ
ตอนนี้
ื
ืม
เนาะ
ม
โอ้พี่น้อง
เพราะว่าผู้ชายเขาคนเขาเจ้าตีเขาเจ้าตีเป็นห้า
ห้าสองศูนย์
ครับ
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเติม
เพิ่มเลขห้าใส่เข้าไปอีกเป็นห้าสองศูนย์
ครับ ถ้าตีเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าผู้อื่นฟังเบิ่งว่าตีเป็นไดก็ก็ก็ตีเอาลองเบิ่งแต่ว่าผมตีตีแบบนี้แหละ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม
เก็บเก็บขึ้นมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ตัวเลขของเป็น
ครับ
ห้าสองศูนย์
ครับกันกันกันให้ผมตีผมก็ตีแบบนี้
อืมสองศูนย์
ค่ะเพิ่นฝันแม่นเนาะค่ะสร้าง
กับสี่หกหนึ่งแปดสามตัวโคโลพี่น้อง
เฮ็ดสีรถ
ผู้หญิงนี่ผู้ชายนี่ก็เป็นห้ามันบ่
งวดที่สี่
เออ
ไอ้ฆ่าตายสองคน
เออ
ตายนี่เขาก็ว่ามันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
เออ
ตายในความความฝัน
แมน
ฝันมาแบบนี้แหละแต่ว่าให้ตีตีไม้นี่คันตีเป็นเลขสามตัวนี่ห้าสองศูนย์
ตี ตียังไงฝันยังไงพี่น้อง
ครับ
เขาง่ายๆเลยแหละของเราช่วงกับฝันเห็นแต่ถูกเห็นแต่เป็นตัวเลขเลย
ครับนี่จะเป็นตัวเลขลอยมา แต่ว่าถ้ามาฟังเบิ่งมือสุดท้าย
อืม
อันนี้
ที่
ครับ
ปู
เป็นจังได
ปูมาย้ำให้
เดี๋ยว
เออเพิ่
เพิ่นมี
สิบหก
นสิมา
เส้นเนาะ
เช้า
ย้ำอีกบ่แต่ว่าอันนี้เพิ่นมันฝันคืองวดเมื่อกี้
อืม
ฝันแบบนี้นะฝันคืองวดเมื่อกี้เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ก็ฝันแบบนี้แห
อืม
อืม
ละมาได้มาตีเอาจังซี่ล่ะวันนี้ตีบ่ถูก
อืม
ก็เลยลอยมาเป็นโตมา
อืม
อื ม
บ่แม่นตีบ่ถูกดอกงวดเมื่อกี้หั่นบ่ได้ตีแล้วก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังอะนะ
ดี
อืม
อืม
ถ้าเฮาตีบ่ถูกคือเพิ่นสิให้เป็นโตลอยมาอีกก็บ่จักแต่ว่าเลขคันมันบ่เปลี่ยนก็คือบ่เปลี่ยนเด้
อืม
ถ้าบ่เปลี่ยนสิบ่ฝันอีก แต่ว่าคันคันฝันแบบนี้คันตีก็คือยังเป็นเลขตัวเก่าคือเก่าทีนะ
ครับ
อืม
เลขที่ให้ไป
ก็เหมือนเพิ่มห้ามาแค่ตัวเดียวนะครับเนาะแต่
ครับครับครับเพิ่มห้านี่
สองศูนย์ก็ยังตัวเก่าอยู่
เอาไงว่าปูมันมาย่ำมาย่ำให้
ครับ ครับผม
ก็ทุก ก็ นี่แหละครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของช่างบันนะครับที่ ฝันเมื่อคืนนะฮะฝันว่าได้ ตีหัวนายจ้างนะครับเนาะครับจนตายนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความฝันนะฮะช่างบันก็ตีเป็นห้าสองศูนย์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนตัวอื่นๆก็คือตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ำ วันที่สิบหกตอนเช้าอีกรอบหนึ่งว่ายังจะมีอยู่ไหมตัวนี้หรือว่าจะมีเลขลอยมาเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ช่างบันได้เรียกทางช่องมานะฮะว่า ได้ฝันว่าได้ตีคนนะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ